เห็นแต่รถตู้แล่นเข้ามาว่ามันรถอีหลา เป็นบรรยากาศใส่ย่างไปหา สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ ไงแฮงพี่น้อง ฝุ่นบักคักเลย ฝุ่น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  นอนกินฝุ่นเบิดมื้อแล้วข้อยมื้อนี้เบิดคืนแล้ว เอ้อผู้ใดบัดนี้ผู้ใดบัดนี้ ผู้ใดมาเสียงหองแท้
อยากลอง
ฮะ
วันนี้ร้องกี่เพลง
ผู้ใดมาเสียงหองแท้
วันนี้ร้องกี่เพลง
สิบไปเลย
สิบไปเลย
ปาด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 
สิบไปเลย วันนี้ร้องสิบเพลงจ้ะ
เอาเขาไปเซ็กซ่าเหรอ
ยัง
ยังยังมิดซีรีอยู่
รอรออยู่ รออยู่รออยู่ไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ หาวหาว หาวปวดแล้วอีหลาปวดแล้ว
วันนี้พร้อมเต็มที่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ
จักเดี๋ยวเห็นบบูแน่ ย่องไว้ก่อน
สไตล์ป๋าหมด สไตล์ป๋าหมด
อเล็ก
เสียงพี่หญิงกลับมาแล้วลูก เบิ้ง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 พาเพื่อนเรียนหากัน
เฮ้ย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 อเล็กเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใส่แว่นเนาะ
บักอือ บักอือน้อย
เมื่อกี้
อะไรกันสีชมพูมดโต
เป็นสตรอเบอรี่นะ ว้าวนี่ฟักทองนี่นะ
ฟักทองน้อย
สวัสดีค่ะน้องพัมกิน ไปนี่ปะตัดผมเจ้าอย่าง
วันนี้ใส่ชุดอือ
หนูใส่สตรอเบอรี่นะ
บ้านพ่อเรียกบอกอือ
สตรอเบอรี่
เหลืองเออเฮ้อ
อือใส่สามชั้น
พี่โยน่าแบบว่า แน่นมากเลย เจ๊บี เฮียลองพื้นให้เจ๊โยหน่อยนะ
อุ้ยบีบอก บีบอกแล้ว ทาแบบนี้แล้วไปโดนไฟแล้วหน้ามันจะฉ่ำพ่ออย่าเถียง
ไม่มีไปเห็น
ฉ่ำหรือฉ่ำหรือม่วง
ฉ่ำอุ้ย มี
ว่าเตากว่านี้ว่าเตา
ปีละนี้ล่ะ
ว่าเป็นเขาแบบนี้สิ
ไปน้ำลาบ่มือ
ไป
ไป
ไปบ่พูดผู้ชายไปเลือกผับปูที่นอนเนาะบ่เนาะ กูให้แบบดีเลยแหมอันนี้ด้วย
ระวังนะลูก
อุ๋งอิ๋งเบิ้ง
ชุดอะไรวันนี้มาชุดอะไร
ปัดมือ
หนูเป็นอะไรครับ หนูปลุกพ่อตื่นหรือยังลูก
มันดู
เอ้ยตัง
โอ้ยจะไปใส่ชุดหยัง เป็นตตีแท้
เต็มที่เลยนะครับ ไปละหมดไปละไปไสน่ะ ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ
น้องโจคนส่งพิธีกรอยู่ไหนเนาะ
พิธีกรอยู่ข้างหลังพ่อ
ข้างหลังพ่อ
ขอคนร้ายมือไหม
จะพาพี่ไปไหน
โอ้ยสุดไหม สุดหักหัว
คุณน่ะจะไปไหนล่ะ
โอ้ เพื่อนเพื่อนเพื่อน
บรรยากาศดีเลย
เสียงกลับมาแล้ว ลูกพระมาก
แล้ว
มาแล้วไปคนอ้าคือมีแต่ต้นไม้ทำไมนี่ แม่
อลีดโอ้ย
สวัสดีครับ
อันนี้จ้าย่าก่อนลูก
จ้าก่อนจ้าก่อนเร็ว
เร็วหันมาจ้าย่า
ก่อนค่ะ คุณจ้าก่อนเร็วๆสนใจด้วยเดี๋ยวนี้
เอาเร็วจ้าย่าก่อนลูกจ้าย่าก่อนจ้าย่า
จ้าค่ะ
เก่งมาก
โอ้เก่งมากเลย
คุณน่ะคุณน่ะ
มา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 
นะ
อลิส
มาลบไปลบมาเขาไม่ไปเลย
มารีบมาหาไอ้มา เดี๋ยวจะไปหาไอ้การ
เขารู้บัตร
เห็นป่ะมาหาไอ้มานั่นเห็นป่ะ
โอ้ เอาใจ
ไอ้ตูน
เอาใจ
หาพี่อิงหาพี่อิง
เด็กเอ้ยเด็กน้อย
สรุปเป็นงานฟรีใช่ไหมเนี่ย
มันบอกว่ากันไง
เอามาโหลดพี่น้องคันฟรีกับย่างกับมาโหลดคันฟรีกับจ่ายตังค์คนต้นละ
โอ้ยกูแก่ก็
โอ้ย มาถ่ายรูปกับพี่พี่เบิ้ลแน่นี่มา
แจพ่อจะหาย
เรียนโรงเรียน
แจพ่อจะ เดี๋ยวเอากุญแจเขาไปเลย
ทีละคนนะคะคุณแม่เดี๋ยวเรา
ทีละคนนะครับทีละคน
มานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาตายมาตาย
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
หายไข้วันแรกนะครับแต่ว่าพิเศษพิเศษ
ตัวเก่งก็หน่อยตัวเล็กอยู่เอามอนอิน มาเขามานี่
ขอบคุณหลายๆ
เพิ่งหัวอุ๋งอิงมา ที่ขี่กระเสืออยู่ มันว่าแต่เดี๋ยวหัวอุ๋งอิงมาครับพี่น้องครับเต็มแล้วบัดนี้ครับ
ต่อแถวด้วยแม่เด้อต่อแถว ต่อแถวยังไง
เพื่อนมันขูขาครับแถวนี้
พระเอกแม่หน่อยไม่ได้มาด้วยบอก บอกครับ ก็อยู่บ้านโดนแผล ยังเมียนบ้านอยู่ เห็นไหมนุ๊กบอกแล้วว่าป่วย ตัวเขา
อาญะครับพี่น้องครับเอ้า ขอบคุณทุกการติดตามครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับอีหลาอุ๋งอิงมาแล้วครับสดชื่นเลย เสียงมาเต็มแล้วครับ ออกมาแต่ตั้งรถตู้ก่อนครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนิดครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ